ข้าวเหนียวกข8ลำต้นแข็งไม่ล้มง่าย เหมาะสมกับนาภาคอิสาน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บอสนทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำสาระดีๆ เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวเหนียวกข8มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสงไวต่อช่วงแสงนะครับข้าวหอมปทุมนะครับข้าว หอมมะลิ105กข15นะครับ ข้าวเหนียวทุกสายพันธุ์นะครับข้าวเจ้าทุกสายพันธุ์นะครับก็ติดต่อที่กรมการข้าวได้นะครับที่ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ ของกรมการข้าวทั้ง 29 ศูนย์ทั่วทั้งประเทศนะครับ สำหรับพันธุ์ข้าวกข8นะครับหรือ RD8 เป็นชนิดข้าวเหนียว ซึ่งได้จากการผสมสายพันธุ์ระหว่างข้าวเหนียวสันป่าตอง 2 และพันธุ์ IR 262 นะครับจึงได้มาเป็นพันธุ์ข้าวกข8เป็นข้าวเหนียวสูงประมาณ 150 เซนติเมตรไวต่อช่วงแสงลำต้นและใบสีเขียวเข้มใบธงตั้ง ฟางแข็งชูรวงอยู่เหนือใบเมล็ดข้าวค่อนข้างป้อมลำต้นแข็ง สีเมล็ดข้าวเปลือกแถบสีน้ำตาลบนพื้นสีฟาง อายุเก็บเกี่ยวประมาณวันที่ 23 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับระยะฟักตัวของเมล็ดประมาณ 3 สัปดาห์ เมล็ดข้าวเปลือกยาวคูณกว้างคูณหนา เท่ากับ 10.3 คูณ 2.9 คูณ 2.2 มิลลิเมตรเมล็ดข้าวกล้องยาวคูณกว้างคูณหนา 7.1 คูณ 2.5 คูณ 1.9 มิลลิเมตร คุณภาพข้าวสุก เหนียวนุ่มนะครับสำหรับข้าวกข8ซึ่งผลผลิตที่ให้ก็สูงประมาณพอสมควรนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวกข8ผลผลิตต่อไร่นะครับ สูงประมาณ 585 กิโลกรัมต่อไร่สำหรับผลผลิตของข้าวกข8ลำต้นแข็งไม่ล้มง่ายเหมาะสำหรับปลูกในสภาพที่ลุ่มต้านทานโรคใบจุดสีน้ำตาลสำหรับพันธุ์ข้าวกข8แต่ไม่ต้านทานโรคขอบใบแห้งไม่ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและแมลงบัวนะครับ ซึ่ง เป็นพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับ พื้นนาแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แถบภาคอิสานเหมาะสมกับนาแถบลุ่มภาคอิสานนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวกข8ที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับ สนใจพันธุ์ข้าวต่างๆ ที่บอสนได้อัปเดตลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแต่ละสายพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ของกรมการข้าวกองเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มี 29 ศูนย์ทั่วทั้งประเทศนะครับ ที่เคยลงคลิปให้แล้วในคลิปก่อนนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวต่างๆนะครับที่ต้องการนะครับ ก็ติดต่อที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ของแต่ละศูนย์ประจำแต่ละจังหวัดนะครับ 29 ศูนย์ทั่วทั้งประเทศที่บาซนลงให้และมีเบอร์โทรติดต่อให้ด้วยนะครับ ในแต่ละศูนย์นะครับ ก็ไปดูได้นะครับสำหรับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับ มีอยู่ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ของกรมการข้าวทุกศูนย์นะครับ มีทุกสายพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ในทุกปีก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ทางศูนย์ก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ออกมาจำหน่ายทุกสายพันธุ์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ